อยากซื้อสีแต่ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนดีถึงจะได้สีที่ถูกที่สุดเคยไหมคะลูกค้าเวลาเราอยากซื้อสีสักหนึ่งถังเนี่ยเออเราก็ว่าไปแล้วเนี่ยของจะไม่ครบหรือว่าไปแล้วเนี่ยเราก็ว่าเอจะรอนานไหมหรือว่าไปแล้วเนี่ยพนักงานจะแนะนำเราดีไหมมาค่ะเดี๋ยวคลิปนี้สมศรีจะมาเฉลยนะคะว่าซื้อสีที่ไหนถึงจะถูกที่สุดครบที่สุดเร็วที่สุดแล้วก็ราคาขายส่งที่สุดก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะคะฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะกดเลยเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดนะคะเก็บสาระความรู้ดีๆในช่อง HomepaintOutlet ด้วยนะคะกดเลย อ่ะไม่รอช้าค่ะไปกันเลยค่ะ
สวัสดีอีกครั้งครับ
ขอต้อนรับค่ะขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าคนขายสี อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนเดิม
อี พี พิเศษแล้วเนี่ยตอนนี้เออ
อ่านะคะ อ่ะไม่รอช้าค่ะคุณหนุ่มถ้าเราอยากซื้อสียังไงดีเริ่มต้นจากตรงไหนดีคะ
อืม คือคือจะบอกว่า เมื่อกี้ที่น้องสีเกริ่นเนาะแบบซื้อสีที่ไหนดีที่จะได้แบบถูกที่สุดเร็วที่สุดราคาดีที่สุดอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จริงๆก็จะบอกว่าที่โฮมเพนนี่แหละที่โฮมเพนของพวกเรานี่แหละนะจะเป็นเป็น
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ตอบโจทย์มาก บอกเลยว่าทั้งครบทั้งเร็วทั้งราคาขายส่งนี่คือจุดขายหรือว่าสโลแกนของโฮมเพนนี่เองทีนี้
ค่ะ
อ่ะไหนๆก็ถามแล้วก็เลยอยากจะอธิบายนิดนึงเนาะว่าเฮ้ยเราที่บอกว่าครบเนี่ยเฮ้ยครบอะไร
ค่ะ ค่ะ
เร็วเนี่ยเร็วยังไง แล้วก็ราคาขายส่งเนี่ยคืออะไรเนาะก็จะบอกว่าการที่เราเป็นโฮมเพน
ค่ะ
เอ่อศูนย์สีครบวงจรเอ่อศูนย์สีราคาขายส่ง แล้วก็เป็นร้านสีอันดับหนึ่งของของประเทศได้เนี่ย
ค่ะ
คำว่าครบเราเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยเรามองว่าเอ่อลูกค้าที่เป็นช่างผู้รับเหมานะน้องสี คืองานงานก่อสร้างงานหนึ่งใช่ไหมครับมันจะแบ่งออกเป็นสามงานก็คืองานก่อสร้าง งานตกแต่งแล้วก็งาน landscape สีเนี่ยมันจะอยู่ใน
ค่ะ
part สุดท้ายของงานก่อสร้างอะไรที่แบบตอกเข็มขึ้นผนังขึ้นหลังคา อะไรฉาบอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยสีถึงจะค่อยมาดังนั้นเนี่ยเวลาเราทำงานขึ้นมาใช่ไหมครับเจ้าของโครงการหรือบ้านเนี้ยขึ้นมาเนี่ยพอถึง part ที่เป็นสีเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่บางทีงานมันอาจจะ late ขึ้นมา
ค่ะ
นะครับหรือว่าการหมุนเงินเนี่ยมันเริ่มตึงใน part ของสีดังนั้นสีจะเป็นอะไรที่ช่างผู้รับเหมาเนี่ยเขาอยากจะรีบเอาสีให้มันครบให้มันเร็วแล้วไปส่งถึงหน้างานช่างสีรีบทาเพื่อว่าจะได้เก็บตังค์ให้ได้เร็วที่สุดนั่นเองหรือแม้กระทั่งบางทีงานบางงานนะน้องสีมันมีฤกษ์อยู่เฮ้ยวันนี้วันนี้ deadline นะต้องเปิดฮะเราก็ต้องหาซื้อสีที่มันได้ครบอะ
ค่ะ
แล้วแล้ว เอาไปจบงานหรือแม้กระทั่งบางทีมีค่าปรับ
ค่ะ
ถ้าเกิน deadline วันนี้วันนี้มีค่าปรับช่างต้องเสียค่าปรับหรือช่างไม่อยากเสียค่าปรับนะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าโฮมเพจเราเลยต้องขายสีในรูปแบบที่ต้องมีของครบ
ค่ะ
เป็นเป็นจุดเลยเพราะว่าเราไม่อยากให้ลูกค้านี่มีต้นทุนที่แพงขึ้น
ค่ะ
นั่นเองนะครับนี่คำว่าครบในแง่ของเราเนี่ยหนึ่งเลยคือเรามีสีที่แบบคือสต็อกเราเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดในประเทศแล้วรวมเจ็ดสาขาของเราที่มีนะอันนี้แบบกล้าพูดได้เต็มปากเนาะอ่าแล้วก็สองคือ เรายังเป็น dealer ที่ เป็นพันธมิตรครบทุกแบรนด์หลักในประเทศที่มีเลยนะคุณจะเป็น
ค่ะ
toa สี dulux นิปปอนเพนโจตัน ไอ ซี ไอ dulux เอาเมื่อกี้พูดไปแล้ว อะไรอีกนะเบเยอร์ jbp สีเดลต้าเชอร์วินวิลเลียมรัสโซเลียมชูโกกุแม้แต่สีน้ำสีอุตสาหกรรมสีงานบ้านสีงานเหล็กสีงานอะไรมีหมดเลย
ค่ะ
อืมนั่นเองก็คือครบนะนอกจากนั้นน้องสีเรายังมีเครื่องผสมสีของแบรนด์ชั้นนำในประเทศไทยครบหมดเลยนะคุณไปงานสเปคงานอะไรมานะมีหมดเลยนอกจากเครื่องผสมสีน้ำที่มันผสมได้แบบเนี้ยเป็นพันเป็นหมื่นเฉดสีแล้วเนี่ยเรายังมีเครื่องผสมสีอุตสาหกรรมเพื่อ support กลุ่มช่างกลุ่มโรงงานที่ผสมสีไปทาอีพ็อกซี่ไปทาโครงเหล็กอีกด้วยนะครับทั้งของ
ค่ะ
ที โอ เอ ทั้งของโจตันอืมครบไปแล้วหนึ่งนะสองคือเร็วก็อย่างที่บอกว่า ลูกค้าเนี่ยรอไม่ได้
ค่ะ
พอลูกค้ารอไม่ได้เราก็ต้องสนับสนุนลูกค้าเพื่อให้งานเขาจบได้เร็วจริงๆแล้วก็ประหยัดต้นทุนค่าแรงจริงๆเพราะค่าแรงเนี่ยวันหนึ่งก็คือมีค่าแรงที่เพิ่มขึ้นละสองวันสามวันตีไปโอ้โหมีแต่ค่าแรงที่เพิ่มขึ้นเรื่องเร็วเป็นหัวใจหลักเลยโฮมเพนเนี่ยทางผมเองเนี่ยจะ training ทีมงานไปอย่างดีแล้วว่าเอ่ออย่าให้ลูกค้าเสียเวลาเมื่อมาใช้บริการที่โฮมเพนก็คือต้องเร็วนั่นเองนะครับแล้วเร็วคืออะไรโอ้โหบริการเราต้องเร็วนะครับลูกค้าเข้ามาเนี่ยลุมเลยสองคือถ้ามาทางออนไลน์นะต้องตอบภายในกี่วินาทีกี่นาทีนี่เราจะระบุกันเลยนะรวมไปถึงบริการอื่นเช่นขนส่ง ขนส่งเนี่ยโอ้โหถ้ามีคิวนะครับเช้าปุ๊บสายส่งละน้องสมศรีรู้ดีน้องสมศรีอยู่สาขาปิ่นเกล้าราชพฤกษ์เนี่ยโอ้โหรถขนส่งไม่เคยได้อยู่ร้านเลยนะส่งเช้าบ่ายเย็นกลับกลับบ้านพรุ่งนี้มาใหม่โอ้โหมาอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
นอกจากครบแล้วเร็วแล้วเรายังมีข้อดีอะไรคะ
ยังมีราคาขายส่งอีกอย่าง นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันคือต้นทุนการทำงานของช่างผู้รับเหมาซึ่งเป็นลูกค้าหลักของเราดังนั้นคอนเซ็ปต์ราคาขายส่งจึงเป็นสิ่งที่เราคำนึงถึงนะครับก็คือให้เป็นต้นทุนที่เป็นมาตรฐานที่สุดที่ลูกค้าจะเอาไปไปใช้งานต่อและสุดท้ายเหลือกำไรได้เยอะดังนั้นถามว่าแต่ถามว่าทำไมนอกจากเราคำนึงถึงราคาที่เป็นต้นทุนลูกค้าแล้วแล้วทำยังไงให้เราขายราคาขายส่งได้สิ่งที่โฮมเพนทำก็คือมันก็ลิงก์มาจากครบเร็วเมื่อกี้ครับก็คือเราก็เลยไปเหมาซื้อสินค้าแต่ละล็อตแต่ละล็อตมาเพื่อให้ได้ต้นทุนที่ถูกขึ้นแล้วเอามาขายในราคาที่เป็นที่เรียกว่าราคาขายส่งที่สุดนะครับแล้วพอเราขายออกไปเราก็ไปเหมาซื้อมาอีกแล้วก็โรไปเรื่อยๆอย่างนี้ดังนั้นลูกค้าที่มาที่โฮมเพนก็จะมั่นใจในราคาได้ว่าเนี่ยเป็นราคาที่ราคาขายส่งที่มาตรฐานประมาณนี้เพราะเราเรามองว่าเราคำนึงถึงราคาเป็นต้นทุนของลูกค้านั่นเอง
เป็นที่มาของ
อืม
HomepaintOutlet นั่นเองนะคะ ความ Outlet อะเนาะเวลาเราเห็น
ใช่
Outlet ในห้างเราจะแบบพุ่งตัวไปนะคะ
ใช่ของเยอะๆครบๆรู้สึกว่าถูกเลย
HomepaintOutlet ก็เหมือนกันเข้ามาคือสีถูกแน่นอน
แน่นอนก็มีครบมีเร็วราคาขายส่งสามอย่างก็เหมือนเป็นสโลแกนด้วยนะเป็น ดี เอ็น เอ แล้วก็เป็นจุดขายที่เราพยายามจะสื่อสารกับลูกค้าช่างผู้รับเหมาเจ้าของโครงการของเรานั่นเอง
นอกจากครบเร็วราคาขายส่งแล้ว แล้วพนักงานล่ะคะถามนิดนึง
โอ้โหทีมงานเลยก็อย่างที่บอกว่าครบเร็วราคาขายส่งแล้วแต่มันจริงๆมันคือเรื่องเร็วคล้ายๆกันนะคือว่าพนักงานที่โฮมเพจเนี่ย
ค่ะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสีอันนี้เรารู้อยู่แล้วเหมือนมีดที่ลับเนาะเราลับแต่เรื่องสีทุกวันน่ะพนักงานเนี่ยน้องสมศรีหรือว่าทีมขายหน้าร้านเจ็ดสาขาหรือทีมออนไลน์ก็ดีเนี่ยรับแต่เรื่องสีเรื่องเดียวในทุกๆวันหลายๆบินเนี่ยยังไง ก็มีดก็ต้องคม คนก็ต้องเก่งในเรื่องสีแน่นอนแต่ว่าที่โฮมเพนนอกเหนือไปจากว่าเชี่ยวชาญเรื่องสีเนี่ยเราจะมีการ training เป็นประจำจากบริษัทสีชั้นนำเรามีการ training จากโฮมเพนเองจากบริษัทสีเอง เพื่อเพื่อเวลามีสินค้าอะไรใหม่ๆ มีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเนี่ยเราจะได้สื่อสารไปที่ลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าสุดท้ายเนี่ยเขาอาจจะบริหารงานได้ต้นทุนที่ถูกขึ้นจบงานได้เร็วขึ้นนั่นเอง และทั้งนี้ทั้งนั้นนะที่โฮมเพนเนี่ย ตลอด ยี่สิบ ปีที่เราเปิดร้านมาเนี่ยเรามีการสอบความรู้สินค้าทีมงานด้วย น้องสมศรีก็เป็นหนึ่งในคนที่ต้องสอบนะครับ ปีหนึ่งเราจะมีการสอบประจำปีสองหนแล้วแล้วก็เป็นการสอบเพื่อวัดระดับ เราจะมีสองระดับแล้วน้องสมศรีเนาะ หนึ่งก็คือระดับที่เป็นมาตรฐานผ่านเกณฑ์การเป็นทีมขายของโฮมเพนกับสองคือเป็นเกณฑ์ที่ขึ้นมาเป็นเทรนเนอร์หรือเป็นกูรูดังนั้น เชื่อเถอะครับว่าถ้ามาที่โฮมเพนเนี่ยยังไงก็ได้รับการแนะนำที่ เป็นมาตรฐานเรื่องสีที่แน่นอนฟันธง
ฟันธง <laughs> ต้องมีเสียงนิดนึงนะคะ
ฟันธง
อ่า แล้วก็นะคะ คือหนูอะเชื่อว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้ามาต้องได้สีที่ครบ แล้วนอกจากความครบแล้วเนี่ย
อืม
เราก็ยังเร็วอีกด้วย คือสมมติว่าถ้าในเคสที่ลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาหน้าร้าน โทรเข้ามาสั่ง
อืม
เราเชื่อว่าลูกค้าจะได้รับสีภายในวันหรือว่าสองวันทำการ อันนี้คือเร็วแบบเร็วมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับที่อื่นนิดนึง
มันไม่ใช่เร็วแค่ในกรุงเทพแล้วนะตอนนี้เราเร็วระดับทั่วประเทศแล้วนะตอนนี้โฮมเพนเราจับมือกับ เอส ซี จี Express นะครับส่งทั่วประเทศแต่จะส่งเร็วได้เราก็ต้องมีของในสต็อกก่อนถูกไหมน้องสิ แล้วลูกค้าสั่งมาวันนี้ปุ๊บส่งอยู่ไหนยะลาไป
ไป
อ่านี่สมศรีเคยส่งไกลสุดที่ไหนนะ
คือเคยเคยไกลไปสุดนะคะที่พม่าเราไปมาแล้วนะคะ
อืม
ที่ย่างกุ้งนะคะ
นี่ นี่ย่างกุ้งมาแล้วนะฮะย่างปูย่างหอยก็มี
อ่านะคะ
อ่ะฝากร้านเลยดีกว่า
คือ อ่ะฝากร้านนะคะ ถ้าอยากซื้อสีดีๆ ที่ถูกแบบนี้นะคะแล้วก็พนักงานน่ารักด้วยขอบอกนิดนึงนะคะ
อืม อืม
สีครบเร็วราคาขายส่งนะคะ แล้วก็ราคาเราเนี่ยถูกมาก เพราะว่าเราเป็น outlet นั่นเองนะคะ สามารถเข้ามาเลือกซื้อนะคะสินค้าได้ที่ HomepaintOutlet ทั้ง เจ็ด สาขาใกล้บ้านท่านเลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่หน้าร้านก็อย่างที่หนูพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็สามารถโทรมาสั่งได้เลยนะคะ
อืม
ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ หก สี่ ห้า ห้า นะคะ ถ้าไม่สะดวกโทรเข้ามานะคะ อาจจะไลน์เข้ามาก็ได้นะคะช่วงนี้ยิ่งเป็นโควิดอยู่ด้วยนะคะอาจจะแบบรักษาระยะห่างนิดนึง
อืม เป็นโควิด ห่างกันสักพัก
ก็ไลน์เข้ามาสั่งได้เลยนะคะน้องส่งสีให้พี่ที่นี่อ่ะไปนะคะอ่ะไลน์เข้ามาได้เลยนะคะที่ ไลน์ แอด โฮมเพ้นท์ นะคะคือ แอด เอ่อ โฮมเพ้นท์ นะคะ H O M E P A I N T นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะเป็นเว็บไซต์ของเรานะคะเอ่อเป็นเว็บนะคะ
อืม
ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท โฮมเพ้นท์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ในนั้นนะคะเราจะลง product ไว้ทุกตัวที่เราจำหน่ายเลยนะคะ แล้วก็จะมีคลิปรีวิวแปะไว้นะคะ ด้านล่างด้วยนะคะ
มีบทความด้วยมีดาวน์โหลดแคตตาล็อกได้ด้วยอืม
อ่านะคะสำหรับลูกค้าที่อยากซื้อสีสักหนึ่งทางนะคะแล้วยังงงอยู่โอ๊ยเริ่มต้นจากตรงไหนนะคะ เริ่มต้นที่เข้าลิงก์เว็บไซต์เราเลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท โฮมเพ้นท์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ได้ครบจบแน่นอนนะคะ แล้วก็ใน อี พี หน้านะคะ เรื่องเล่าคนขายสีของเราจะเอาอะไรมาฝากก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สศรีกับคุณหนุ่มก็ขอลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ครับสวัสดีครับ